เอายังไงดีละตอนนี้ คิดอะไรไม่ออก คิดถึงเธอแล้วไหมละ baby เรื่องที่ผ่านมาอยากจะบอก I'm so sorry เธอจะว่ายังไงจะพร้อมไปกับผมไหม baby ชีวิตที่น่าเบื่อถ้ามีเธอเดิมมันก็คงดีแต่เรามันติดเมาเธอก็คงจะต้องเลือกคนดี อันนี้เข้าใจแหละเอ้ย ก็พอเข้าใจอยู่อ๋อ ผมก็เมาทุกวัน ผมจำแต่เรื่องดีๆตอนที่เรายังมีกัน สมองมันเบลอนิดหน่อยตอนที่เรานั้นแยกทางเหลือแค่ภาพเก่าๆของทรงจำที่จางๆ ไม่คิดว่าเรื่องของเรามันจะกลายเป็นเมื่อวาน สายที่ไม่ได้ลาไม่มีแม้สักข้อความ บางทีความเป็นห่วงมันกลับกลายเป็นรำคาญ ไม่ต้องโทษใครเพราะเรื่องมันจบไปแล้วตั้งนาน yeah เพราะเรื่องมันจบไปแล้วตั้งนาน แต่ไม่รู้ทำไมใจยังติดอยู่กับเมื่อวาน yeah ที่ทำให้ไปก็รู้แหละว่าไม่ต้องการงั้นช่วยบอกกันหน่อยจะได้ไม่มาตามลำควาน yeah ชีวิตกูของกูเลยเอาไปผสมกับยาเพื่อจะรักษาใจไม่รู้ทำไมไม่มีน้ำตา บอกกับเพื่อนว่าของมาคืนนี้มึงจัดมาชดใช้ความเสียใจทั้งหมดที่กูได้ผ่านมา yeah.
Yeah อยู่กับผมเธอไม่มีความสุขจำได้ไหมที่มาหาในวันหยุด คิดถึงจังอยากให้ถึงวันศุกร์ตื่นตอนเช้าเพราะมีเธอปลุก ตอนนี้เธอไม่อยู่อ่ะทำให้ผมได้รู้ แอบไปหามันตอนที่ผมนะไม่อยู่อ่ะคิดแล้วมันก็เจ็บ แต่ก็อยากรู้ ถ้าไม่ได้รักได้โปรดไปจากกู ไม่มีโอกาสให้เธอได้กลับใจบอกกับตัวเองว่าจะไม่กลับไป เคยนอนกับผมแต่ตอนนี้ไปกับใคร เปิดเพลงเบาๆปิดไฟและหลับไปเรื่องราวทั้งหมดก็ผ่านไป แต่ยังจำได้ดีในตอนที่ยังไม่มี เธอไม่เคยมองอ่ะ เธออยากจะลอง แต่ว่าผมไม่เอาอ่ะ เธอเลยต้องการจากไป เธอเลยต้องจากไป No love baby no love พวกกู no thug.